ไม่หนีไม่จ่ายค่ะเขมรลอยแพเบี้ยวเงินเยียวยาทหารเขมรตุยเฉียด500ล้านถ้าจ่ายเท่ากับยอมแพ้ไทย กลายเป็นข่าวร้ายที่ทำให้ครอบครัวของทหารเขมรที่เสียชีวิตรู้สึกเศร้าสลดไปตามๆกันหลังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลมีทหารหลักพันนายที่ต้องเสียชีวิตตามคำบัญชาการสั่งรบของผู้นำเขมรที่สั่งให้เปิดฉากยิงปะทะไทยหลักฐานก็มีให้เห็นตั้งแต่ที่พวกฝูงกาฝูงแร้งบินว่อนชายแดนแถวแนวที่ทหารเขมรมาปะทะกับไทย ยิ่งบนปราสาทตาควายช่วงแรกๆมีฝูงกาบินว่อนชาวบ้านชายแดนบอกว่าได้กลิ่นโชยมาแรงมากจนสงสารทหารไทยเลยค่ะ พอครอบครัวของทหารเขมรประกาศตามหาตัวคนที่หายไปก็เจอรัฐบาลสั่งปิดปากห้ามพูดเรื่องนี้เพราะเท่ากับยอมรับว่าแพ้ไทยราบคาบทั้งที่เพจ Facebook กองทัพบกทันกระแสนะคะก็ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ไว้ด้วยว่าชีวิตของทหารกัมพูชาถูกกว่านาฬิกาฮุนเซนทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตในระหว่างการปะทะชายแดนที่ผ่านมาจะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลเพียง20ล้านเรียวหรือว่าประมาณ 160,000 บาทไทย ในขณะที่นาฬิกาบนข้อมือของฮุนเซนมีราคาสูงถึงเดือนละ300ล้านบาทไทย ทหารกัมพูชาคาดดับประมาณ 3,000 นายหากค่าเฉลี่ยจากหลายๆแหล่งข่าวจะต้องใช้งบประมาณถึง480ล้านบาทในการเยียวยาแต่นาฬิกาข้อมือของฮุนเซนแค่8เรือนมีราคาสูงถึง785ล้านบาท ขอประณามฮุนเซนไม่ให้เกียรติทหารปกปิดจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงและถึงขั้นข่มขู่ครอบครัวของทหารที่เพียงโพสต์ตามหาความจริงการกระทำเช่นนี้ไม่เพียงเป็นการลบหลู่เกียรติของผู้กล้าแต่ยังเป็นการทำร้ายหัวใจของครอบครัวและประชาชนทั้งชาติ นอกจากฮุนเซนและฮุนมาเนตจะเงียบไม่ยอมรับเรื่องทหารเขมรเสียชีวิตไม่เคยออกมาพูดแม้แต่ครั้งเดียวเพราะถ้าหากมีการจ่ายเงินหรือจัดงานศพทหารเขมรใหญ่โตให้เกียรติมากเกินไปก็เท่ากับว่ายอมรับว่าฝ่ายตนเองแพ้ไทยอย่างราบคาบและท่ามกลางการตกลงหารือในเวทีการประชุมล่าสุดก็ยังไม่เห็นท่าทีว่าเขมรจะทำตามกติกายังมีการส่งโดรนบินว่อนชายแดนสีลำและมีการปรับฐานทหารฐานพักตลอดแนวชายแดนอีกด้วยค่ะ